ตอนที่ สองขีดเก้า แจก เปิดเรื่องมาที่องค์กรของคิมุระ ทว่าในตอนนี้บันบะที่ก็ยังฟื้นตัวไม่เต็มที่ก็ได้ถูกฮอนมะย้ายเขาไปยังสถานที่ทดลองของตัวเองโดยฮอนมะนั้นมีแผนในการดึงดูดพวกกลายพันธุ์ซึ่งก็คือพวกที่รับเอาเชื้อจระเข้เงาเข้าไปแล้วฮอนมะก็ได้บอกให้ทีมนักวิจัยเตรียมตัวกันให้พร้อมก่อนที่ฮอนมะนั้นจะเริ่มไลฟ์สดให้ผู้ที่มีอำนาจของแต่ละประเทศได้เห็นอาวุธใหม่ที่เขากำลังจะสร้างขึ้นมา โดยฮอนมะได้ให้ทีมนักวิจัยดูดเอาเชื้อจระเข้เงาที่อยู่ภายในร่างของบันบะออกมาก่อนที่จะได้อธิบายเกี่ยวกับอาวุธสัตว์ประหลาดอันทรงพลังโดยพวกสัตว์กลายพันธุ์นั้นเกิดจากการรวมตัวของสิ่งมีชีวิตกับเชื้อของจระเข้เงาซึ่งมันจะเข้าไปเปลี่ยน ดี เอ็น เอ ของสัตว์อื่นและผลลัพธ์ที่ได้ก็คือพลังกายของสัตว์เหล่านั้นอีกทั้งพวกมันก็ยังมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมถึงพันเท่า และนี่ก็คือการคุกคามมนุษยชาติซึ่งถ้าหากเราใช้มันเพื่อสันติภาพล่ะมันก็คงจะสุดยอดไปเลยใช่ไหมโดยใช้แค่เลือดหยดเดียวเท่านั้นถ้าเรานำไปใช้ในประเทศของศัตรูหรือพื้นที่ที่มีสงครามเราก็จะสามารถยึดพื้นที่นั้นได้โดยง่ายเพราะว่ามันจะเปลี่ยนพวกที่โดนเชื้อเข้าไปให้กลายเป็นสัตว์ประหลาด พอทางไดมะได้เห็นแผนการของฮอนมะเขาก็คิดว่าฮอนมะนั้นเป็นปีศาจชัดๆที่มีความคิดแบบนี้เพราะถ้าปล่อยเชื้อจระเข้เงาไปทั่วแบบนั้นแม้แต่ผู้หญิงหรือเด็กๆก็ต้องกลายเป็นหายนะแน่ๆแล้วในจังหวะนั้นศาสตราจารย์ไคก็ได้บอกว่า ในตอนแรกที่เขาเห็นพวกสัตว์ประหลาดเขาก็คิดว่านักวิจัยในทีมของเขานั้นถูกสัตว์ประหลาดฆ่าตายแต่ที่ไหนได้สัตว์ประหลาดพวกนั้นนั่นแหละที่เป็นนักวิจัยในทีมของเขา และในตอนนี้ความบ้าอำนาจของฮอนมะก็เอาไม่อยู่แล้วซึ่งคิมุระก็ได้จ้องมองฮอนมะอยู่ไม่ไกลแล้วฮอนมะก็ได้ประกาศว่าในตอนนี้เขานั้นได้ทำของเหลวที่เป็นเชื้อของจระเข้เงาสำเร็จแล้วก่อนที่ทีมนักวิจัยจะได้เริ่มดูดเอาเชื้อจระเข้เงาจากร่างของเหยื่อที่กลายพันธุ์ไปแล้วออกมา ซึ่งมันก็มีจำนวนมาก โดยฮอนมะได้ถามว่าไม่คิดว่าเชื้อจระเข้เงานั้นจะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้หรอ แล้วพอเขาได้ดูดเอาเชื้อจระเข้เงาออกจากเหยื่อแทบทุกรายแล้วมันก็เหลือเพียงบันบะที่ก็กำลังถูกดูดเอาเชื้อจระเข้เงาในตัวออกไป ขณะนั้นเชื้อจระเข้เงาในร่างของบันบะมันก็เริ่มลดลงเรื่อยๆจนบันบะนั้นแทบจะไม่ได้สติแล้ว แต่ทว่าในขณะนั้นเองศาสตราจารย์ไคก็ได้เดินเข้ามาหาเขาก่อนที่จะช่วยบันบะออกมา ในจังหวะเดียวกันทางทีมนักวิจัยของฮอนมะก็ได้แจ้งว่าแรงดันของเครื่องสูบกำลังเพิ่มสูงขึ้นทั้งๆที่พวกเขาก็ได้ปิดเครื่องสูบเชื้อจระเข้เงาไปแล้วและถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปไม่แน่ว่าแท้งที่ใช้เก็บเชื้อจระเข้เงาก็คงจะแตก พอได้ยินแบบนั้นฮอนมะก็รู้สึกโมโหขึ้นมาและได้บอกให้ทีมนักวิจัยรีบหาทางแก้ แต่ทว่ามันเหมือนว่าจะไม่ทันซะแล้วเพราะว่าแท้งที่ใช้เก็บเชื้อของจระเข้เงามันเริ่มมีรอยร้าวขึ้นมาหลายจุด จนในที่สุดแท้งเก็บเชื้อจระเข้เงามันก็ได้แตกออกมา จนมันทำให้นักวิจัยของฮอนมะกลายพันธุ์เพราะว่าโดนเชื้อจระเข้เงาเข้าไป ส่วนฮอนมะที่เห็นท่าจะไม่ดีเขาก็พยายามที่จะวิ่งหนีเอาตัวรอด แต่ทว่าในขณะที่เชื้อกำลังกระจายไปทั่วห้องทดลองและฮอนมะก็วิ่งหนีตายมาที่ทางออกจังหวะนั้นไดมะก็ได้ปิดประตูทางออกเอาไว้เพราะว่าเขาก็มีความแค้นที่ฮอนมะได้ทำกับลูกสาวของเขาเอาไว้ แล้วทางคิมุระก็ได้เดินสวนเข้ามาเพื่อที่จะมองดูสภาพของฮอนมะพร้อมกับพูดเยาะเย้ยว่าฮอนมะนั้นโลภจนทำให้สูญเสียเป้าหมายขององค์กรไปและบอกว่าฮอนมะนั้นไร้ค่ายิ่งกว่าสัตว์ซะอีก พอฮอนมะที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้สึกโมโหแทบคลั่งแต่คิมุระก็ไม่สนใจและบอกว่าให้มันจบที่ตรงนี้ก่อนจะบอกลาฮอนมะแล้วก็เดินจากไป โดยภาพได้เผยให้เห็นฮอนมะที่โดนเชื้อจระเข้เงาท่วมไปทั้งตัว จากนั้นคิมุระก็ได้ประกาศให้นักวิจัยทุกคนในองค์กรได้รับรู้ว่าฮอนมะนั้นได้รับบาดเจ็บก่อนจะสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นคนสั่งการแทนและบอกให้ทุกหน่วยเตรียมตัวให้พร้อมกับพื้นที่ปนเปื้อนและบอกให้หน่วยโจมตีไปจัดการกับพวกสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ก่อนที่คิมุระจะได้บอกกับทางหน่วยโจมตีว่าเขานั้นจะไปตามตัวบันบะกลับมา ระหว่างนั้นทางหน่วยโจมตีก็สังเกตเห็นร่องรอยที่ประตูทางออกว่ามีบางอย่างได้พังประตูออกมา ก่อนที่ภาพจะได้ตัดมาที่คิมุระกับไดมะพร้อมกับบันบะที่ได้ลอบหนีออกมาโดยการใส่ชุดทหาร โดยคิมุระได้บอกว่าเขาจะพาบันบะไปที่ศูนย์ย่อยแล้วค่อยมาวิเคราะห์สถานการณ์กัน แต่แล้วบันบะก็ได้บอกว่าเขานั้นรู้เรื่องที่อยู่ของจระเข้เงาตัวแม่แล้ว โปรดติดตามบันทึกของโซสุเกะในตอนต่อไปกับตอนที่มีชื่อว่า ฝันร้าย